สวัสดีครับ อยู่กับช่อง แน็ต เต้ย Chanal ทำอะไรนี่
แต่ อีแตนยังสวยอะ
นี้ภารกิจไปตามหาเจ้าขุนทองครับ มากับพี่วุฒิ
ไม่ลืมซอยเข้าบ้านเนี่ย บ้านนี้ ใช่ปะ
ใช่ไหม
ลืม ไม่ใช่
ลืมพี่วุฒิลืมซอยเข้าบ้าน
บ้าน
นี่บ่ บ้านนี่บ่
เออ โอ้
โอ้ใส่แมสก่อน มีคนอยู่ไหมนี่
มีคนอยู่ไหม สวัสดีครับ
นู่สวัสดีครับ
เดี๋ยวเต้ยขยับแอบรถ
เจ้าของรถเขาอยู่เกาหลีเลยครับป้า
จ้ะ
ผมเพิ่งกลับมาเหมือนกันนี่ ครับ
คือมาได้
ผมมาได้2 อาทิตย์แล้ว
โอ้เขากักตัวบ่
กักอยู่ครับ
กักตัวกัน
ก็กัก2 วัน กักก่อนบินวันหนึ่งแล้วก็มาถึงนี่ก็กักอีกวันหนึ่ง กักรอตรวจโรค
ตรงนี้
จ้ะ
ป้าพาไปครับ
โอ้ย กี่คือเบาๆรถตอนนี้รถหนักไหม
<laughs> ขึ้นต้นหนักๆเลยดิ
ลูกป้ากักตัว10 วันบ่
เขาว่า
ภาคกลางบ่
จ้ะ
ได้จักเที่ยวแล้ววิ่งดินน่ะ
ภาค กลาง
ว่าหมู่บ้านนี่รถแมคโครเขาเสียกับกินบายังได้วิ่งกะพอดีรถสมนี่เนี่ย
โอ้
มาทางลม
โห
ได้คนละ3-4เที่ยวก็ได้วันนี่
เพื่อนถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่
จ้ะ
ทางนี้บ่
จ้ะ
ไอ้คัน ใหญ่ๆนั่นน่ะ
ไหน
รถตักอ่ะ
จ้ะ
สีส้มน่ะ
จ้ะ
ทางมันสวยบ่
กะทางอ่ะถูกลัง
20 โลครับ
กะว่านั่นดอกว่ายังดอกแก
จากนี่ไปบ่อดิน โอเค
กลับไปอีกบ่นี่มาจากเกาหลี
กลับครับกลับครับแน่ผมจะกลับวันที่15นี่เลยครับ ต้องไปทำเรื่องกลับ
ผมจะเข้ากรุงเทพได้นี่
อืม ไปเฮ็ดงานหยังล่ะ
ผมไปทำมันเป็นสวนเพาะผักครับป้า
ไปงานเกษตร
ทำไมเจิมบ่อยแท้ป้า
จากเขา
ธรรมดา
ก็ไปดูเตออัน
รถดินมันก็ปกติแล้ว
อย่างนี้แหละ
ดินมันก็โลมมันก็บุบเลยดิ
เรื่องจม
รถแต่งเนาะทำใจ
จักมันไหม่บ่ไหม่นั่น คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันระเบิดระเบ้อเลย
รถใช้งานเนาะงี้แหละแต่โดนนั่นโดนนี่เรื่องปกติ
ถึงแล้วครับบ่อดิน
แล้วต่อทะเบียนมันที่บ่แพงที่ต่อทะเบียนน่ะ เพราะว่าถ้า
โอ้ยวิ่ง บนเนินเนี่ยนั่นน่ะ
นี่ตรงนี้อาจจะเหนื่อยก็ได้นี่
เนินแล้ว
โอ้ไม่มีหมวกอีก
ไปเทในอู้ถึงว่าไปเทเลาะทางไงพุ่นดิ ถ้าไกลปานใดทางไง
ถึงแล้วครับบ่อดิน
จอดลม
เจ้าส้ม
จอดนี่เนี่ย
เจ้าขุนทอง จอดตรงนี้แหละ ไปลงไปดูกัน
รถที่จอดเหรอ
โอ้เหยียบจนอ่ะ งานเหมาครับ นี่ไงพุทธมันมาจมตรงนี้เลยนี่ เห็นไหมนี่มันต้องเบี่ยงออกมานี่
นี่แหละจมเมื่อวานจมตรงนี้ละ
บ่ ที่ว่าหน้าจมอ่ะ
น่าจมอยู่บ้าน
นาจมอยู่บ้าน
บ่ โอ้ต้องเหยียบส่งมาเลยอ่ะ โอ้ทางเนินๆเลยครับ สามชาติ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆครับ ดูทางสิ ดูทางดิ แสดงว่าก่อนหน้านี้นี่น่วมมากเลยครับ ทางขึ้นนะ ดูเลย น่วมมากเลย ดูครับ รอยบาดแผล รอยใครเนี่ย จมลึกมากเลย เททิ้งเลยอ่ะ จมตรงนั้นอีก ใครมาเททิ้งตรงนี้เนาะ โอ้ยย้อนแสงครับตรงนี้ มาดูรถวิ่งทางไหนกันแน่ น่าจะวิ่งทางนี้ครับนี่น่าจะวิ่งบนคูสระหรือเปล่า หรือว่าวิ่งลงโอ้วิ่งลงไปครับ โอ้โอ้โอ้ แรงครับแรง ยางใหญ่ครับไปสบายเลย ยางมันใหญ่ โอ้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  <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวเป็นไรหนึ่งกระตุก โอ้ย สบายเลยทีมงานรถดำตรงนี้ มีน้ำใช้มีน้ำอาบ แต่ก่อนสมัยผม ขับหกล้อกับพี่ตินนี่ผมก็อาบน้ำสระแบบนี้นะครับนี่ อาบน้ำสระเหมือนกัน มีความสุขดีครับ ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่สะอาดแต่ก็เป็นน้ำธรรมชาติ ดูทางครับ ทางนุ่ม ขุดคูสระบ่นี่ โอ้ลอกคูสระ นี่เขาทำอะไร เขาเลี้ยงปลาบ่พี่วุฒิ เลี้ยงปลาบ่นี่สานี้ มาแล้วครับ
มาแล้วครับตามตูกันมาติดๆเลย
อู้รอเลย เจอแล้ว พระเอกโคราช รถเปล่าวิ่งทางนี้บ่นี่ รถเปล่าวิ่งบนคูสระบ่นี่ อู้กันชนเบี้ยว <laughs> หนวดปลาดุกหายเลยอ่ะ เออหนวดกุ้งหายเออ กันชนเบี้ยวเลยครับ สวยครับสวยคันนี้ แต่ว่าน่าจะมุดยากครับเพราะว่าติดหมวก ข้างบนน่าจะมุดยากอยู่ เดี๋ยวไปดูสภาพกันชนใกล้ๆหน่อยเป็นไงบ้าง <laughs> ถอดหนวดกุ้งออกเลยเหรอ
เคยก้มไปดูมันได้ยัง
ฮะ
ต้องยกหัวดู
หากันนี่รุดหายใส่เรา
มาดูเสียงอะไร
รุดหมดเลยนั่นน่ะ
เสียงอะไรน้องแง่แง่แง่เนี่ย เนี่ยพี่ว่าเสียงแถวนี้เนี่ย เสียงตรงกลางเนี่ย เสียงแถวนี้แหละไม่ใช่เสียงพัดลมแอร์หรอก
เสียงตู้
บอก
แอร์ เสียงพัดลมแอร์ หายหมดเลย
นั่งหายเลย
<laughs>
อะไรครับ
บางฝุ่นหายเออข้างหลังเออ บางฝุ่นก็หายครับนี่ หายไปสองข้างเลย โอ้ทำไมทีมงานนี้ไม่ได้เด็กน้อยขับเลยนี่ เด็กประถมหมดนี่ โอ้ทีมงานนี้ทำไมมีแต่เด็กเลย ไหนไหนขอสัมภาษณ์หน่อยสิ อายุเท่าไหร่แล้วนี่ ฮะ13ขับคันนี้บ่ โอ้นี่ล่ะ อายุเท่ากันบ่ โอ้ ทีมงานประถมแล้วนี่ มาดูครับ ไม่แต่ทีมงานนี้ไม่แต่เด็กประถมขับเลยโอ้เกรด ดินเลยว่ะ ดันเลยอะ พี่วัด มันจำเลยเนอะ
ยกหัวกูอะ
กันชนเกรดดินเลยเหรอ
ฮะ
กันชนมันเกรดดินเลยอ่ะ
โดนเกรดดินเลยนะ
เออตะเกียแกไม่ได้คล่อมเลนไง ถ้าแกคล่อมเลนมันไม่เกรดหรอก แกไม่ได้สลับเลน
ฮะ
แกไม่ได้สลับเลนตะกี้ แกมาแต่ร่องเดิมๆเนาะ
เพิ่งได้ยินบ่
ไม่รู้แต่ได้ยินดังอยู่ดิ
เพิ่งได้ยินบ่
ก็โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวขอเช็ครถให้
เสียงเนี่ยเพิ่งได้ยินบ่
เดี๋ยวช่วยพี่วุฒิเช็ครถก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมยกรถ เดี๋ยวผมยกหัวรถดูก่อน ว่ามันได้ยินเสียงอะไรแค่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วครับบ๊ายบาย